สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขอแวะมาทางน้องเพชรพลอยจักหน่อยค่ะพี่น้อง ชื่นชมในความน่ารักของน้องอยู่ห่างๆค่ะ หลายๆครั้งนะคะ ที่ได้ออกมาบอกถึงน้องเพชรพลอย ที่เป็นประเด็นที่มีแต่ความน่ารักความน่าเอ็นดู เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้เห็นน้องเพชรพลอย ได้เห็นความน่ารักตาฮักที่บ่ว่าสิเป็นย่าเป็นยาย เป็นพ่อเป็นแม่เอาออกมาเผยแพร่ให้ทุกคนดู เชื่อว่าทุกคนน่ะเห็นแล้วต้องใจฟูมากๆ เช่นเดียวกันกับสาวเนยค่ะ สาวเนยอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงน้องเพชรพลอย แต่พูดครั้งใดก็ยิ้มครั้งนั้นนะคะ เพราะน้องเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีบุญญาวาสนาดีซะเหลือเกินค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงฉายาที่ทางพ่อบอยตั้งให้น้องฝาแฝดค่ะทุกคน คือสำหรับบอยศิริชัยนะคะ แล้วก็แอนอรดีก็เป็นพ่อแม่ที่ได้รับสองแฝดนี้นะคะ นั่นคือน้องเพชรน้องพลอยมาเป็นลูกบุญธรรมเนาะ หลายๆคนก็พอจะรู้จักอยู่ แล้วหลังจากที่เข้ามานะคะ กระแสก็ดีมากๆเลย คนก็เข้ามาติดตาม เข้ามาติดตาม เข้ามาดูความน่ารักตาฮัก ก่อนหน้านี้คลิปล่าสุดที่สาวเนยบอกถึงน้องเพชรพลอยก็คือน้องจับตุ๊กแกค่ะพี่น้อง พูดถึงน้องจับตุ๊กแกตัวเป็นแบบตุ๊กแกเป็นแต่ว่ามันตุยแล้ว คือตุ๊กแกตัวจริงๆอะ แต่มันตุยแล้ว คือน้องจับขึ้นมาน้องไม่กลัวเลย สาวเนยเห็นอยู่ระยะ 5 เมตรนี่ก็แล่นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คันเว้าถึงตุ๊กแกเนี่ย และไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่าง เอาขึ้นเวทีเอย พาน้องไปงานลอยกระทง งานสำคัญ งานวันมงวันแม่ สาวเนยรู้ สาวเนยเห็นติดตามตลอด แต่นานๆทีจะได้เอามาพูดถึง เห็นแล้วว่าตาฮักน่ารักอีหลีค่ะพี่น้อง คือเห็นหยังกะตาฮัก ขึ้นเวทีจั่งซี้ ฮู้จักฟ้อน ฮู้จักรำ แล้วที่สำคัญ ปานว่าลูกอีหลีอีหลอของแม่แอนอรดี หน้าตาคล้ายกันมาก ใครๆก็พูด ใครๆก็ว่านะคะ ผู้ใดก็ว่า ผู้ใดก็ซา ผู้ใดก็เว้าว่า เพชรพลอยนี่หน้าตาคล้ายคลึงกับแอนอรดีซะเหลือเกิน บ่ว่าสิเป็นรอยยิ้ม ยิ้มออกมานี่ปานผู้เดียวกันค่ะพี่น้อง ถึงจะเป็นลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ทำไมความบังเอิญมันไม่มีในโลกสำหรับสาวเนยนะ สาวเนยคิดแบบนั้น แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อ แต่สาวเนยบอกเลยว่าความบังเอิญบ่มีในโลกค่ะพี่น้อง ทุกอย่างมันโดนจัดสรรมาแล้ว ทุกอย่างมันโดนจัดแจงมาแล้ว อาจจะเป็นแบบบอสสองบอสยังไม่มีลูกจริงๆ ก็อาจจะรอน้องสองคนนี้อยู่ก็ได้นะคะพี่น้อง เป็น คันเว้าในนามแบบเวอร์ๆ ก็คือเป็นช้างเผือกสองเชือกที่แบบมาถวายถึงที่เลย น้องเพชรน้องพลอยเนี่ยค่ะพี่น้อง สำหรับฉายานี้นะคะ ทางบอสบอยศิริชัยได้มีการตั้ง สาวเนยก็ได้ไปเห็นเนาะ กะสุดคิดบ่ได้ ต้องเอามาเว้า ต้องเอามาให้พี่น้องได้เห็น ขออนุญาตนะคะ เลื่อนหาแป๊บหนึ่ง แชร์ไว้อยู่หน้าเฟซตนเองเนาะ เป็นภาพที่ซ้อแอน บอสบอย อุ้มน้องเพชรน้องพลอยอยู่ แล้วก็เป็น FC แอนอรดี FC ได้มาโพสต์บอกว่า พ่อบอยตั้งฉายาว่าเทพธิดาฝาแฝด โอ้ น้องเพชรน้องพลอยกำลังปั้น กำลังแต่ง กำลังสอน กำลังฝึก กำลังเรียนรู้วิถีชีวิตหมอลำ ปลูกฝังฟูมฟักกันตั้งแต่น้อยๆ กันเลยจ้า ทุกๆ การเติบโตคือการเรียนรู้ กำลังพูด กำลังน่ารัก เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พอโพสต์ไปคนก็เข้ามาคอมเมนต์น่ารักทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลย ลูกๆ ที่ฝากท้องคนอื่นมาเกิดแท้ๆ เลย เกิดให้บุญ เกิดให้เป็นบุญนะคะ นะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันเยอะแยะมากมาย ต้องพูดก่อนค่ะพี่น้อง ต้องขอบอกก่อนว่าอีหลีเทพธิดาฝาแฝด สมชื่อกับทางบอสบอย ศิริชัยได้ตั้งให้อีหลี และบอสบอยกับซ้อแอนเคยบอกว่าจะปั้นแฝดสองคนเนี้ย ลูกสองคนเนี้ย ให้เป็นคู่แฝดที่ดังที่สุดในอนาคต และเชื่อเลยว่าอนาคตคันเบิดแบบเบิดยุค คันพ่อแม่เฒ่ามาเนี่ย ผู้บริหารต่อไปก็ต้องเป็นลูก สิเป็นลูก สิเป็นผู้ใดก็ตามแต่ อนาคตบอสอาจจะมีลูกเพิ่มมาอีก หรือว่าบ่มี ก็ต้องเป็นลูกคือเก่าที่จะบริหารวงคณะหมอลำใจเกินร้อยกันต่อไปค่ะ ก็ต้องปลุกปั้น พ่อแม่ทำอาชีพอะไรมา มันมีกินมีใช้ มีเงินล้านเงินแสนจั่งซี้ก็อยากให้ลูกได้เฮ็ดตามนะคะพี่น้อง ซุมื้อนี้เงินมันหายาก คันมีพอมีช่องทางจั่งซี้ก็บ่แปลกที่เพิ่นจะฝึกฝนลูกไว้ อนาคตลูกสิเป็นหยังก็เรื่องของเพิ่นนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือฝึกฝนไว้ก่อนการเป็นหมอลำ และมื้อนี้ก็เห็นว่าทางบอสเนี่ยไปเบิ่งบ้านนะคะ ไปดูแลบ้านหลังใหม่ที่อยู่ขอนแก่นค่ะพี่น้อง ต้องบอกว่าหลังใหญ่มาก นี่อีกอย่างหนึ่งสาวเนยยอมในบุญวาสนาของน้องเพชรน้องพลอย คือเกิดมาบน อาจจะไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่ว่ามาอยู่กับกองเงินกองทองซะเหลือเกินค่ะ มาอยู่แล้วก็แบบปังปุริเย่ เกิดอิหยังบ่ว่าสิอิหยังก็ตามแต่แบบมีบ้านอยู่ มีคนฮักคนตุ้มนะคะ เป็นคนดังตั้งแต่มามื้อแรก ตั้งแต่บอสออกมาประกาศว่าสิรับลูกบุญธรรมมาเลี้ยงเนี่ย คนก็เริ่มให้การสนใจแหละ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญญาวาสนาของสองเด็กน้อยคนนี้นะคะ เด็กน้อยสองคนนี้ เรียบเรียงประโยคบ่ถูกแล้วบัดนี้พี่น้อง เป็นบุญญาวาสนาของเด็กน้อยสองคนนี้อีหลีค่ะ พี่น้องก็ชื่นใจนำเพิ่นอีหลี มื้อนี้ก็แวะเวียนมาเว้าเรื่องราวประทับใจ ฮีลใจ เว้าถึงฉายาที่ทางคุณพ่อบอยตั้งให้น้องเพชรน้องพลอย และก็พูดถึงความน่ารักนะคะ ใครที่อยากดูความน่ารักจริงๆ เป็นคลิปก็สามารถไปตามทางเพจเฟซบุ๊กของคุณย่าคุณยายนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่กับคุณแม่พี่บอย แล้วก็คุณแม่พี่แอนนะคะ สามารถเข้าไปเบิ่งได้ ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งความน่ารักดุกดิกของเด็กน้อยสองคนนี้ กินง่ายอยู่ง่าย อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบติดดิน เลี้ยงบ่คือลูกคนรวยเด้อค่ะพี่น้อง เลี้ยงแบบติดดิน ให้ฮู้จักซึมซับ เล่นดินเล่นทรายนะคะพี่น้อง คันคนได้ไปเสพอีหลีก็คือสิติดง่อมแง่มเลยอีหลีสำหรับเด็กน้อยสองคนนี้เนาะ มื้อนี้ก็ฝากประเด็นนี้ไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ